สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผู้หญิงเน้นเป็นงานไซส์ L นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาซอกราคา ห้าพัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจาก สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋ายี่สิบ บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
เป็นหมวดค่ะ
หมวดเสื้อรวมผ้าเน้นไซส์ L ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ เอาใจสาวไซส์ L นิดนึง ลูกค้าจ๋าหมวดนี้ราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มพ่อค้าแม่ค้าที่ตามหางานไซส์อวบอยู่ ตามหางานไซส์ L อยู่นะคะ แนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์อวบ
ค่ะ
ขอคนอวบจอยจอยบ่เอาเด้อลูกค้าจ๋ารหัสนี้คือจอยไม่มีนะ
ค่ะ
เราต้องอวบค่ะอวบค่ะลูกค้าจ๋าอวบสวยๆนิดนึงนะลูกค้าจ๋าราคาฟังไม่ผิดค่ะ
อวบเท่านั้น ใช่แล้ว
ห้าพัน บาทเท่านั้น
ป๊าด
ต้นทุนจ้า
ยี่สิบบาท
ต้นทุนจ้า
ยี่สิบบาท
ราคา ห้าพัน เราว่าคุ้ม
ค่ะ
ต้นทุนจ้า
ยี่สิบบาทจ้า
ราคาห้าพัน คุณภาพเกรด เอ รหัส หนึ่งเจ็ดเจ็ด ยู
ป๊า
ราคาห้าพัน
ด
เราว่าคุ้มต้นทุนจ้า
ค่ะ ยี่สิบบาทจ้าลูกค้าจ้ายี่สิบบาทได้แฟชั่นสวยๆหลากหลายแบบอยู่ในนี้ได้เป็นรวมเนื้อผ้าอยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าได้เป็นสั้นยาวอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญเน้นเป็นสาวไซส์ L นิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าไซส์ S บ่ต้องเด้อลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ขอเป็นสาวไซส์ L นะคะ
ใช่ ค่ะเรื่องทรงแขนค่ะ
มีมาทุกแขนจ้าลูกค้าจ๋าอยากได้แขนอะไรมีอยู่ในนี้เลยลูกค้าจ๋าแต่แขนขาดไม่มีนะ แขนขาดไม่มีนะ
<laughs> มีเป็นกุดมีเป็นกุด
อ่านี่เป็นแขนกูดนะคะลูกค้าจ๋าแขนกูดสายเดียวนะคะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนยาวไม่ว่าจะเป็นปาดไหล่คล้องคอนะคะมีหลากหลายแบบอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายสไตล์เรื่องโทนสีก็มีครับมาค่ะลูกค้าจ๋าลวดลายก็มีให้อยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณภาพจ้า
คอยว่าแล้วเจ้าตรงมากคำถามนี้คอยว่าเมื่อกี้คอยพักหายใจไปข้าวเดียวแค่พักหายใจไปแบบว่าแป๊บเดียวเองนะ
นิดเดียว นิดเดียวมาใหม่อีกแล้ว
ใช่นิดเดียวเลยนะ
อ่าคุณภาพคุณภาพค่ะ
คุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋ากระดุมกระดุมกระดุมเสียหายอาจเจอบ้างชำรุดอาจเจอบ้างแต่แจ้งลูกค้านิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด
เศร้าเด้อ ค่ะ
A เกรด B ของลูกค้าแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถเข้ามาเยี่ยมชมดูสินค้าจริงหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะลูกค้าจ๋าผ่านมาเราแวะแถววัดโพแจนะคะผ่านมาดู
ค่ะ
บริษัทก่อนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ซี เอฟ รายการนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ
เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผู้หญิงเน้นเป็นงานไซส์ L
ค่ะ
อาจจะมี เอ็กซ์ แอล เข้ามาบ้าง อาจจะมีเป็น M ติดมาบ้างนะลูกค้าจ๋าแต่ไซส์ L เป็นหลักนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้น ยี่สิบ บาท คุณพี่จ๋าเชื่อได้เลยหมวดนี้คือขายดีมาก
ใช้แล
ไซส์ข้องเขาพอดีพองามนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็มีตั้งแต่ลายเรียบๆลายมินิมอลเรื่องทรงแขนก็ค้ามาหมดนะลูกค้าจ๋าแขนกุดแขนตุ๊กตาไซส์เดียว
ว ค่ะ
เสื้อคงเสื้อ crop นะลูกค้าจ๋าเสื้อกล้ามแขนกุดนะลูกค้าจ๋าแขนคงแขนขาดนะมีมาหมด ได้ปะ
แขนขาดฟังดูแปลกๆนะคะแขนขาด
ไม่ได้ใช่ไหม
เคยได้ยินแต่ขาค่ะ
เอาไป
แขนขาด
อ๋อ ขาขาโอ้
ขาขาด
ขาขาไปอีกแบบ
ไป
เอาไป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 
ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพจของบัคด้วยลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเรามีหลากหลายรายการนะสนใจหมวดไหนพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ลูกค้าสุดคุ้ม ห้าพันบาทเท่านั้น
ห้าพันบาทค่ะ
สุดคุ้มลูกค้าจ๋าต้นทุนยี่สิบบาท
ยี่สิบบา ทฟังไม่ผิดค่ะต้นทุนต่อชิ้น
ค่ะ
ยี่สิบบา
ยี่สิบบาท
ท คุณภาพก็เกรดเอนะคะลูกค้าจะเอาไปลองเอาไป
ค่ะ
sample นะลูกค้าจะอยากได้ต้นทุนต่อชิ้นคือสุดคุ้มนะคะเป็นหมวดประหยัดเลยก็ว่าได้นะคะลูกค้าจะสวยเลย
ค่ะ ค่ะ ใช
ไซส์ก็โอเคทรงก็ได้สไตล์ก็โอเคนะลูกค้าจะเป็นอีกหนึ่งรายการที่ยังนำเสนอนะคะลูกค้าจะ
่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ เลยสายลุ้นสายลุ้น
มีเป็นกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าใครที่ชอบแบบว่าสายลุ้นอยากเปิดเองอยากลุ้นเองค่ะเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะลูกค้าจ๋าน้ำหนักเท่ากันราคาเท่ากันแต่ว่าจำนวนชิ้นนะคะเป็นเพียงประมาณการนะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นแต่ละกระสอบเป็นเพียงประมาณการนะคะโดยประมาณการต้นทุนเฉลี่ยยี่สิบบาทค่ะ
ประมาณการ
ประมาณการค่ะ
ประมาณการประมาณสี่เทียเทียเทียจริง
ก็พี่แอ๋วไม่ช่วยหนู หนูก็หา
ไม่รู้จะช่วยยังไง
หนูก็ยังหาที่ลงไม่เจอ
แล้วแฟชั่นค่ะลูกค้าจ๋าเป็นปาดแขนนะลูกค้าจ๋าไฟแบบนี้ก็มีมานะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มสุดคุ้มยังไงแล้วก็คุ้มค่ะสุดคุ้มกันเลยทีเดียวอย่ารอช้าค่ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าสนใจก็สามารถ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลย
ค่ะ
นะคะลูกค้าจากงานอเมริกานะแบรนด์ที่เจอส่วนมากจะเป็นโอลวี
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเจอเยอะๆนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ไซส์ที่ soft ลงกว่านี้นะเรามีเป็นงานอเมริกาอีกตัวหนึ่งนะนะลูกค้าจ๋าตัวนั้นจะเป็นงานคล้ายๆกับงานผ้าฝ้ายนะลูกค้าจะเป็นงานอเมริกาแล้ว
ค่ะ
ซี ไอ นะคะไซส์ของเขาจะ drop ลงกว่านี้นิดนึงหมายถึงไซส์นะจะเล็กลงกว่านี้นิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าหรืออยากได้ใหญ่กว่านี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีเป็นแฟชั่น
ค่ะ
big size ไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าหรืออ้ยากได้เป็นแยกประเภทผ้าเราก็มีนะ
ใช่แล ว
เสื้อยืดเราก็มีผ้าฝ้ายเราก็มานะลูกค้าจ๋าหรือนะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายเป็นหมวดผู้หญิงเรามีเป็นงานผู้ชายนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ขายเป็นงานผู้ชายเรามีเป็นงานเด็กค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ขายเป็นงานเด็กเรามีเป็น big bag แฟชั่นรวม ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่ารวมทุกอย่างให้ลูกค้าเลย ถามหาอะไรมีอยู่ในนี้เออมีอยู่ในรายการของบัคเราเลยนะคะ
มี มี มีที่นี่ที่เดียว
ใช่เลย
มีอยู่ในนี้ไม่ได้
มีอยู่ในนี้
ถ้ามีอยู่
มีที่นี่
โอ้ยถ้ามีอยู่ในนี้มัน
มีอยู่ในนี้ไม่ได้
มันจะจบไลฟ์แล้วนะไม่ได้นะไลฟ์กระทงแล้วนะ เอาไปต่อค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะ เป็นเสื้อแฟชั่นรวมผ้าเน้นไซส์ L นะคะ ลูกค้าจ๋าเน้นเป็นงานไซส์ L ราคาสุดคุ้ม ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณภาพเกรด A นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสีแดงบ้าง
บาสสวยๆค่ะ
อ่าเป็นเนื้อผ้าซิลนะคะลูกค้าจ๋ามีทั้งเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟอง
จ้ะ
หรือจะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะลูกค้าจ๋าสไตล์แบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าก็มีติดมา
ค่ะ ใช่แล
ลูกค้าจ๋าต้นทุนยี่สิบบาทนะบางทีนะเราสอบถามจากแม่ค้าที่รับโดยตรงจากบริษัทบัคของเรานะส่วนมากลูกค้าขายเจ็ดเก้า
้ว ค่ะ ได้ค่ะจ้ะ
ขายแปดเก้าบางตัวอันไหนซีซัวขายตัวละร้อยได้
ค่ะ
ถามว่าตัวละยี่สิบบาทขายยี่สิบห้าได้ไหม
ได้ค่ะ
คุณพี่จ๋าเชื่อไหมว่าขายได้บอกว่าทำไมขายได้คุณพี่จ๋าซื้อสิบกระสอบ
ค่ะ
ซื้อสิบกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนจะ drop ลงจะ soft ลงไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จากต้นทุนยี่สิบบาทนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราไม่ได้การันตีนะว่าจำนวนชิ้นสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบชิ้น
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าถ้าเป็นเนื้อผ้าซิลชีฟองจำนวนชิ้นลูกค้าจะได้เยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเนื้อยีนหรือเป็นเนื้ออื่นๆที่ปนมาเนื้อผ้าหนักๆนะคะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นต้นทุนต่อชิ้นลูกค้าอาจจะเพิ่ม
ค่ะ
เออ
เออ
แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบด้วยนะลูกค้าจ๋านี่เราเป็นเพียงประมาณการแต่ถ้าซื้อสิบกระสอบลดทุกลูกแต่ถ้าซื้อกระสอบนี้จ่ายยอดเพียง
ห้าพันบาทเท่านั้นยี่สิบบาทค่ะลูกค้าจ๋า
ต้นทุ น ยี่ สิบบาทเท่านั้นค่ะต้นทุนยี่สิบ้บาทค่ะเอาไป
ใช่แล ว
test เอาไป sample เอาไปลองขายก่อนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้เชื่อได้เลยว่าจะเป็นคุณแม่ก็ใส่ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
จะเป็นคุณป้าข้างบ้าน
ได้
จะเป็นคุณแบบว่าคุณลูกนะลูกค้าจ๋าวัยลงวัยรุ่นไปทำงานไปกลางคนมาหมดถามหาแฟชั่นอะไรมีมาหมดรวมอยู่ในนี้แล้วก็ไซส์โอเคด้วยไซส์ประมาณไซส์
ได้ ค่ะ ค่ะ
L นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสายลุ้นอย่างที่แจ้งเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะลูกค้าจ๋าราคาเท่ากันน้ำหนักสี่สิบห้าโลนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ประมาณการนะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผู้หญิงรวมผ้าเน้นเป็นงานไซส์ L นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋ายี่สิบบาทคุณภาพเกรด A จ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก สอง ช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ